สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่ทุกคนครับผม พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินก๋วยจั๊บพี่น้อง ก๋วยจั๊บน้ำข้นพี่น้องแซ่บๆนะ เครื่องในพี่น้อง ตับแหน่ซิงจี้ หมูกรอบนำพี่น้อง สดร้อนๆพี่น้อง เครื่อง เครื่องแน่นๆพี่น้อง หมูสามชั้นแหน่ หมูกรอบ เลือด ตับพุ่นน่ะ เป็นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่พี่น้องมื้อนี้ ได้ไข่มานำพิเศษพิเศษ เต็มชามใหญ่ๆ มาพี่น้อง ซดร้อนๆนำบ่าวบ้านนา อืม อืม อายทนๆเลย แล้วจะแซ่บพี่น้อง อืม ทีเด็ด อืม ตอนตับใหญ่ๆ อืม อืม เป็นก๋วยจั๊บโบราณ น้ำข้นพี่น้อง อายทนๆเลย อืม อืม หมูกรอบ อืม มีแฮงยาวๆ อืม นั่นน่ะเป็นตับแหน่ซิงจี้แหน่ อืม เครื่องแบบแน่น ต้องซดร้อนๆแนวนี้ มันจั่งสิแซ่บพี่น้อง มีห้องแห้งท้องแห้งไส้ยาวๆเลย อืม อืม พู้นน่ะเครื่อง อืม ซดร้อนๆมีแฮงหลาย อืม อืม แต่ว่าสดของว่าข้างรถ <laughs> อืม แซ่บ อืม สดร้อนๆ เนื้อสัตว์ของเราเช่น อืม หมูกรอบ ดีพี่น้อง อร่อย อืม น้ำแบบซี่ร้ายจังหน่อยนี่ <laughs> ถ้าเส้นตัวเครื่องกันแน่นเนื้อกัน อืม อืม เออน้อง ตับยังเลยเลยเนี่ย อืม ปลาครับ เนื้อสัตว์โด่งๆเลยเนี่ย หมดข้างนี้ครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง โดนๆกินเทื่อ ต้มก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ แซ่บๆกินร้อนๆพี่น้อง เครื่องแน่นๆเลย หมูกรอบแหน่ ตับแหน่ เสียงจี้เลือด แล้วก็เนื้อหมูนำพี่น้อง แซ่บๆจะเป็นเมนูเส้นมื้อนี้ ฮ้อนก๋วยจั๊บโบราณพี่น้องมื้อนี้ เอาฝากนำกันแล้วกันพี่น้อง บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel เด้อครับ ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่านะขอตัวลาครับผมสวัสดีครับ